สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่อง บิ๊กจิ๋วชาแนล ได้เวลาทำงาน ไล่สวนและ หลังจากอกหักและผิดหวัง จาก การลุ้น สมาชิกและอบต.นายกอบต.เนาะ ผิดหวังไปก็เท่านั้นแหละเพื่อนๆ โอ้ยพาหลานมา ได้ยากย่าเนาะ ทำเจ๊บอมทำแล้ว เจ๊บอมทำข้างบนน่ะลูกทำบอมเจ๊บอมต้องลงมาเดี๋ยวมันลื่นไหลลงมาเนี่ย โอเคไหมครับ ไม่ต้องลงมา วางขาด้วย
ขุด เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ้าบอมจะลื่นไหลนะยายบอกว่านะอย่าไปใกล้โทรศัพท์ น้องบอมทำไมน้องบอมพูดไม่ลั้นน่ะ
จะเอานี้
เอา
ขึ้นมา เอาขึ้นมา
เดี๋ยวยายเขี่ยให้ เดี๋ยวยายเป็นคนทำตรงนี้จะบอมเขี่ยขึ้นไป เดี๋ยวให้ยายถักก่อน ยายถักได้ก่อน จะบอมค่อยเอาขึ้นไป โอเคไหมครับ เจ๊บอมออก
ลงไปค่อยๆได้เหรอ
ไม่ มันจะตกไง เจ๊บอมจะมาช่วยตรงไหนอะ
จะมาช่วย
เอาลงมาลงมา
เราจับตรงนี้
ขุดไปอะไรขุดมั่วเนี่ย
เจอโอ๊กมัน ค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวจะสับตีนยายแล้วเนี่ย เอารองเท้ามาใส่ที่ติดตีนแล้ว โอ้ นั่นนั่น นั่น ยายว่าคนจะหงายหลัง
กลับไปขึ้นไป แล้วนะ โอเค ระวังด้วยนะ
ครับ
เอาย่ามาปูแล้วคุณ เอามาปู ตรงนี้มีเยอะ
เยอะก็ทำ ยายบอมทำช่วยหน่อย
โอเค
โอเค ค่อยๆขูดออก
ไม่ได้อะ ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ได้เอ๊ะ
เอาฉลามมาด้วยอ่ะ
เขาให้ขุดหญ้า เนี่ยให้สับให้ขาดนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม
ฉลามเธอ
มันจะตกว่าเดินขึ้นเดินลงเนี่ย รู้สับสิ ตามึงเอาอาหารให้กบมันเห็นกบมันเหลือน้อยแล้วไม่ให้แล้วมั้งนี่
ไม่วาง
เห็นไหม
เหลือจะตัวลำ มันกินอาหาร
เหลือแต่ตัวดำ
มันกินอาหารมันก็โตดำเป็นอาหารอ่ะ จับหน่อย
ได้ผักบุ้งออกจากบ่อ เพื่อน
ผักบุ้งออกจากบ่อ นะ
เอาผักบุ้งออกจากบ่ออบให้ตา
จับมือเจ้าหน่อย เจ้าจะ ลงไป จับมือเจ้าหน่อยเอานั้นวางตรงนี้ มาวางตรงนี้เร็ว
เอาอะไร เอากล้องเหรอ เหรอ
เจ้าจะจับ มัน นั่งตรงนี้สีเขียว มามามา มา ติงติงตองติงติงตองติงติงตองติงติงติงตองติงติงตองติงติงตองติงติงติง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยแล้ว
ติงติงตองติงติงตองติงติงตองติงตองติงตองลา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 โอ้โห
เมื่อเช้าไปโรงเรียนไหมน่ะ
ฮะ
เมื่อเช้าไปโรงเรียนไหม
ฮะ
เมื่อเช้าได้ไปโรงเรียนไหม
แม่เหรอ
เจ๊บอมกับแม่แหละ
แม่กับแม่เหรอ
ไปโรงเรียนไหม
ยังไม่ไปเลย
ยังไม่ไปเลย ทำไมอ่ะ
ไม่ไป
ทำไม กลัวอะไร
คือกลัว
ฮะ
กลัวโรงเรียน
กลัวโรงเรียน
มันเย็น
ไปโรงเรียนมันก็มีเพื่อนเล่นน่ะลูก
โรงเรียน
ทำไมอะ
เอาผักบุ้งออกหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ก็ยายกำลังทำอยู่นี่ไง คลิปนี้ได้ 8 นาทีลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ